คุณผู้ชมคะนักข่าวพลเมืองวันนี้ไปติดตามการปลูกผักแบบปลอดสารพิษที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะนำทางโดยพระสงฆ์ในการเป็นผู้นำด้านสุขภาวะของชุมชนในช่วงเวลานี้กับการรณรงค์เพื่อรับมือกับโควิด -19 ค่ะ
ภาพบรรยากาศของแปลงเกษตรปลอดภัยที่สถาบันธรรมาภิวัฒน์บ้านศพเตินอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง โดยทางวัดเปิดพื้นที่ให้คนในชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้และสร้างพื้นที่ความมั่นคงทางอาหารในช่วงของโควิด -19 ที่ผ่านมา เป็นอีกบทบาทหนึ่งของพระสงฆ์ที่นำธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติในเรื่องบทบาทพระสงฆ์ในการเป็นผู้นำด้านสุขภาวะของชุมชนและสังคมมาเป็นแนวทางในการช่วยเหลือสังคมให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้
ในการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยสังคมได้รับผลกระทบในหลายด้านในหลายมิติ แต่มิติหนึ่งซึ่งเป็นมิติที่สำคัญก็คือมิติทางด้านของความมั่นคงทางอาหาร เราจะเห็นว่าหลังจากเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยทำให้อาหารขาดแคลนมากโดยเฉพาะอาหารที่เป็นจำพวกผักสดนำมาสู่แนวคิดที่พระสงฆ์เอง อาจจะต้องเกื้อกูลญาติโยม ก็คือพระสงฆ์เนี่ย ในวัดมีพื้นที่วัดกว้างขวาง มีความพร้อมหลายเรื่องหลายด้าน ในการที่จะให้ญาติโยมได้เข้ามาร่วมทำเรื่องของการปลูกผักเรื่องของการเกษตร ซึ่งเป็นเกษตรวิถีพุทธที่เราใช้หลักคิดที่เรียกว่าเอาทำเป็นฐานเอาเกษตรเป็นทุนเอาบุญเป็นเป้าหมาย ให้ญาติโยมได้มาร่วมกันปลูก ร่วมกันเก็บร่วมกัน อุปโภคบริโภคร่วมกันกินแต่ถ้าเหลือก็ขายหรือแจกจ่ายให้กับ ญาติโยมที่ไม่มีอาตมาภาพได้เล็งเห็นถึงเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหาร สามารถไปแก้ปัญหาเรื่องวิกฤตตรงนี้ได้และส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหาร
นอกจากจะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วยังเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตรการดูแลตั้งแต่การเตรียมดินการปลูกไปจนถึงการจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนให้เด็กๆเยาวชนชาวบ้านคนในพื้นที่ได้ร่วมคิดร่วมทำในเรื่องของเกษตรวิถีพุทธ
วัดเปิดโอกาสที่ชาวบ้านชาวจองนี่ที่เปิ้นสนใจ นำมาเรียนรู้ในจุดนี้ช่วยกันทำแปลงทำอย่างเนาะช่วยกันปลูก นำมาสร้างแหล่งอาหารที่นี่เพราะว่าผักที่นี่มันเป็นผักที่ว่าไม่ใช้สารเคมีครับที่นี่เขาก็มีการเลี้ยงควายด้วยก็ นำขี้ควายเนี่ยมาใส่เป็นปุ๋ยช่วงที่ว่าเกิดโควิดขึ้นมานี่ก็ชุมชนก็มามีรายได้อย่างก็หันมาปลูกผักปลูกอย่างขายครับปลูกเสร็จก็ เก็บขายมีรายได้มาก็ เอาเงินส่วนนี้ไปจุนเจือในครอบครัว
ช่วยปลูกผักรดน้ำขายตามร้านค้าตามหมู่บ้านนี้ครับก็ประมาณวันละ200-300ครับเอามาซื้อกับข้าวช่วยเหลือครอบครัวครับได้เรียนรู้วิธีการปลูกผักประสบการณ์ชีวิตเพราะว่าเวลาเราไม่มีงานอะไรเราเอาตัวไม่รอดครับเราก็หางานปลูกผักหาเงินคนเดียวได้ครับ
การสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยจะสร้างความมั่นคงด้านอาหารจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นในสถานการณ์โควิด -19 และนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่วัดและชุมชนอื่นๆสามารถนำไปปรับใช้เพื่อสร้างพื้นที่อาหารปลอดภัยให้กับชุมชนของตัวเอง อนุพงษ์ ตาจินะ นักข่าวพลเมืองจังหวัดลำปาง รายงาน